สองสาม
XL ใหญ่กว่านี้ก็ใหญ่ขึ้น
พอดีไหม
อ่ะ
ครับวันนี้
ไปยัง
L ไหม
เป็นวัน
ใช่ป่ะ
XL
ที่
L เออเบอร์ L พอ
มันต้อง
23
XL ของผมนี่
เอาเบอร์ L ไม่เอา
สิงหาคม
ตัวเดียว
เนี่ย XL ลองใส่
ไม่ L L นี่เบอร์ L พอได้ได้
2564
ลองเอา XL
FIO ภาค 7เราได้มาติดตามผลงานเกี่ยวกับเรื่อง
ลอง L พี่ L เนี่ย
L มันติดไม่
การ
L เนี่ย
ได้
สร้างฟาร์มหมูของตำบลดอนแสลบ
นั่น
อำเภอห้วย
L L L
เลือกไซส์กันเลยนะ
กระเจ้า
ยืนด้านหลังนะฮะ
อำเภอห้วยกระเจ้าเราไ
เหมือนจะโอเคกว่าเนี่ย
ยืนด้านหลัง
ด้รับเรื่องราว
ไม่ติดแล้วมันรับเล็กไซส์ใหญ่ไปอะ
ร้องทุกข์จาก ผู้เดือดร้อน
XL
ก็คือ
นี่ L พอดี
อดีตผู้ใหญ่ดิเรกศรียละ ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนนะครับ
ยืนแนวสวยๆนะฮะ
แล้วก็วันที่ 19 กรกฎาคมเราได้มายื่น
เบอร์ L ใส่ไม่ได้ไม่ L
ตอนนั้นไซส์เดียว
หนังสือให้กับ
ย่อม ย่อม XL
อบต.ดอนแสลบนะครับ
พี่เดชก็ได้ XL
แล้วก็ได้ลงพื้นที่
XL มัน
ไปดูในที่การ ทำงานของฟาร์มหมู
L ใส่ย่อมได้ผมใส่ได้
นะครับ ของตำบลโนนแสลบนะครับ แล้วก็ระยะเวลาจากวันที่ 19 กรกฎาคม มาถึงวันนี้ก็เดือนกว่า ยังไม่ทราบว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
พี่ใหญ่ไปหน่อยพี่
เดี๋ยวหลังจากที่ เรา ถ่ายภาพแล้วก็รับหนังสือตอบรับของอบต.แล้ว เราจะไปลงพื้นที่ ของฟาร์มหมูนะครับหลังจากนี้แล้ว เราก็จะไปลงพื้นที่ของตำบลหนองกุ่ม อำเภอบ่อพลอยนะครับว่า ความคืบหน้าของ ฟาร์มนั้นมีความคืบหน้าไปถึงไหน นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปถ้าหากว่าเขาไม่ดำเนินการใดๆ FIO เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการในการฟ้อง157 ของผู้ มีตำแหน่งหน้าที่นะครับเกี่ยวกับเรื่องนายกอบต.ก็ดี ปลัดก็ดีนะครับ
อ่ะโซ่ด้วย ก็เอาหนังสือมายื่นกับ
เอามา
โอเคขอตอบรับ
ชื่อลง
ตอนนี้ก็ทางปลัดก็เอาหนังสือตอบรับมานี่
ยืนฮะยืนฮะ
เอาหนังสือตอบรับให้กับFIO ของเราเอามานี่ดิปลัดมานี่
ขอถ่ายรูปด้วยฮะถ่ายรูปยืน
เอาปลัดนั่นแหละ
หัวหน้า
หัวหน้าสำนักปลัด
ให้เป็น หัวหน้าให้เป็นปลัดนั่นแหละ
โอเคโอ้โห
ยังไม่เอาเหรอ
ให้เป็นประหลัดแทนละ
เดี๋ยวเขาเสกให้เป็นปลัดซะเลย
เนี่ย
เขาว่า
ยืนยันด้วยผมเอาไปไหม
นี่เป็นหนังสือยืนยันนะครับที่ทางเจ้าที่
ไม่เอาใจ ครับ
ได้มารับเรื่อง
หนังสือตอบรับของอบต.แล้วตอนนี้ก็ FIO รับเรื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ สำนักงานอบต.โนนแสลบนะครับ ตำบลโนนแสลบ
เบอร์เล็กไม่ต้อง
อำเภอห้วยกระเจ้ากาญจนบุรีนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับที่ FIO ของเรานะครับมา
เอาไว้ใบหนึ่งนี่
ที่นะครับ ขอขอบคุณนะครับ
เรียบร้อย
ครับตอนนี้นะครับมาดูสถานที่ ก่อสร้างฟาร์มหมูนะครับ ที่มีการร้องเรียนอยู่นะครับ ให้ดูสภาพอากาศตอนนี้นะครับ FIO กับลงพื้นที่ ภาค 7นะครับ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเพราะว่า เที่ยวก่อนนะเราลงมาเที่ยวหนึ่งแล้วนะครับยังไม่มีการ
มากเพื่อในรถเมล์
นะ
เพื่อได้มา
ไม่ได้เอามา นี่เลยบรรยากาศนะครับ ยังไม่ได้หยุดก่อสร้างเลยนะ
ครับ
ยัง
<laughs>
ดำเนินการต่อ
ยังดำเนินการอยู่ครับ
เรียมรวมได้ได้ติดน้อยก็
ใช่ได้
ถ้าวันไหนยังไม่มีการเคลื่อนไหวเลยที่15 19วันน่ะ
ใช่
ตั้งแต่19เขาก็ยังดำเนินการอยู่
ครับไปให้ดูสภาพบรรยากาศนะครับเมื่อกี้รถกำลังทำงาน นะครับเราเข้ามาปุ๊บ รถทำงานก็ กระจาย ตัวออกไปหมดแล้วนะครับ ก็ให้ดูสภาพอากาศ นะครับ นี่สถานที่สร้างฟาร์มหมูนะครับ บรรยายไปด้วย บรรยายพูดไปด้วย
เอามา เร็วเร็วเร็ว
อันนี้ที่เรามาดูเดี๋ยว
ต้องการจะให้ติดเทรลเลอร์ด้วยไง
ได้